ความรู้ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเมียนมาเนี่ยการนำเข้าธุรกิจ BAMBOO นำเข้าไปที่ประเทศเมียนมาเนี่ยเรามีทีมมืออาชีพที่ทำขายตรงมานานแล้วก็เป็นมืออาชีพจริงๆมีพร้อมครับเราเป็นทีมมีเยอะมากครับตอนนี้ครับ ออกกลยุทธ์การลุกตลาดก็สินค้าของ BAMBOO มันเป็นสินค้าที่มาตามยุคสมัยล้ำสมัยนวัตกรรมใหม่ๆก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ของ BAMBOO ของเราเนี่ยพอตอบโจทย์อย่างล้นหลามก็เลยตรงนี้เนี่ยจุดสำคัญที่ทำให้ประชาชนเมียนมาเนี่ยทำผลิตภัณฑ์ดีๆนำผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยมาช่วยเหลือสุขภาพของชาวเมียนมาได้ดีแน่นอนครับ สำหรับในฐานะรองประธานท่านหนึ่งใน Bamboo Power International สำหรับตีตลาดพม่าเนี่ยแน่นอนครับไม่ยากครับเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆแผนการตลาดที่ดีมากๆในยุคนี้โดยเฉพาะ คู่แข่งของเราแทบสู้ไม่ได้เลยเพราะว่าแผนการตลาดเราสุดยอดมาก เรานอกจากในประเทศเมียนมาเนี่ยเรามีทีมงานประสบความสำเร็จระดับสูงๆประมาณ10กว่าท่านแล้วก็เรามีองค์กร 2,000 ประมาณ 2,000 ชีวิตครับสาขาก็ตอนนี้จะมีอยู่แคว้นย่างกุ้งแคว้นมันเดเลแล้วก็รัฐมอญรัฐฉานแล้วก็แคว้นเอราวดีตอนนี้เรามีอยู่เกือบครึ่งประเทศแล้วครับผม ยุคนี้ตามเราก็อาศัยเทคโนโลยีสมัยนี้ที่อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Zoom แล้วก็ Facebook Messenger ต่างๆเนี่ยเราใช้ตรงนี้สื่อสารกันประชุมกันก็เลยไม่ยากครับ ในสำหรับประเทศเมียนมาเนี่ยนอกจากผมแล้วก็ผู้นำในเมียนมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาประกาศว่าถ้าด่านต่างๆแต่ละประเทศเปิดเมื่อไหร่เนี่ยขอแซงประเทศไทยครับ สำหรับธุรกิจ Bamboo Power International นะครับบริษัทของเรามีพร้อมหลายๆด้านโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ดีแผนการตลาดที่ตอบโจทย์แล้วก็แนวทางของความคิดของคณะผู้บริหารที่จะต่อไปจะอินเตอร์ไปแบบเรามีอุดมการณ์ที่แน่วแน่เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนทุกท่านมาร่วมงานกับเราเป็นที่งานบุญที่ได้บุญด้วยได้ตังค์ด้วยขอให้ลุยไปด้วยกันครับสวัสดีครับ